สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามาเอาเครื่องจักร ออกจาก พื้นที่ครับนี่ เจ้านายสั่งให้เอาเครื่องจักรออกจากพื้นที่ครับ สถานการณ์ ไม่ค่อยดี เจ้านายว่างั้นแหละ ให้เอาเครื่องจักรออกก่อน ว่าเราอยู่ติด ปราสาทตะควายเนาะ ปราสาทตะเมือน เอาเครื่องจักรออกก่อนเจ้านายว่างั้นแหละ ปลอดภัยไว้ก่อนนี่ รถบดก็ ขับไปไว้ รอเทรลเลอร์อยู่ข้างหน้าแล้วครับ3 คันแล้ว เดี๋ยวเรามาเดินเจ้า 310 GC ออกไป สับโดด ใส่เกียร์ก็ตายเลยโอ้รถน้ำมัน สถานการณ์ไม่ปกติ ย้ายเครื่องจักรออกจากหน้างานก่อน นี่ฝนตกด้วยครับนี่เฉะเละไปหมดเลย รถเกรดก็ทำงานไม่ได้ครับ ดูหน้าจอผมก็ ยังเสียอยู่ครับน่าจะเป็นกล้องหลังครับนี่ น่าจะเป็นกล้องหลัง หรือหน้าจอก็ไม่รู้ มันสีฟ้าเลยนี่ ไม่เสร็จสักทีแล้วถนนเส้นนี้นี่ อพยพ รอบหนึ่งแล้วครับถนนเส้นนี้ เรา เคลียร์ลิง บดอัดชั้นฟาวเสร็จก็ ลงดินไว้ ก็หนี <laughs> หนีลูกระเบิดไปรอบหนึ่งแล้ว นี่ก็2 เดือนแล้วนี่ ไม่เสร็จสักทีแล้วครับนี่ นี่เรามา เอาเจ้า GC ออกก่อน เมื่อกี้ก็ขับรถบดออกไปไว้แล้วครับเนี่ย2 คนกับ ป๋าเบือยครับ รถกี่คันรถบด4 คัน รถแมคโคร2 คันเอา2 คนกับป๋าเบือย ก็ดีที่มีรถน้ำมันมาคอย วิ่งรับส่งครับ ดีหน่อยไม่ต้องเดินแน่ นี่ เอาให้มันจบๆไปถ้าจะมีการปะทะอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรสักทีหรอก เหมือน ที่บ้านผมทุกปีผมจะลงของขาย เทศกาล ประเพณีโดนตาเนาะโดนตา อีสานใต้เนาะจะมีประเพณีโดนตา กราบไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว แต่ปีนี้ผมไม่กล้าลงของครับ กลัวสถานการณ์แบบนี้แหละก็เลยไม่กล้าลงของ เอาจอดตรงนี้แหละ ปึ๊บ ก็ไปเอา 320 D2 อีกรอบหนึ่งครับ เดี๋ยวให้รถน้ำมันไปส่งครับ มาต่อด้วยเจ้า D2 ครับนี่ 320 D2 นี่ 320 D2 เกียร์กระต่ายเขาอยู่ตรงไหนนี่ อ๋อตรงนี้มั้งนี่ นี่ครับนี่รูปเต่ากระต่ายนี่ นี่ไปแล้ว ไปแล้วครับ ตุ๊ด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 นี่ ไปเลข7ครับนี่ เลข8 9 10เอาเครื่องจักรออกจากพื้นที่ครับ นี่สถานการณ์ ไม่ค่อยดี เจ้านายว่างั้นแหละ ไม่ต้องทำแล้วงาน อันนี้ก็เป็นคันประจำหนุ่มกิวครับคันนี้ ป๋าเบยก็เอาเจ้าซาไกไปก่อนแล้วครับ นี่ อยู่นี่ก็มีรถบด4 คันแมคโคร2 คันเนาะ รถเกรดเราเอาไปเมื่อวานแล้วครับไปถ่ายน้ำมันเครื่อง ล้างอัดฉีด ก็ ของส่วนตัวเราก็เก็บขึ้นรถปิกอัพ ไว้เป็นบางส่วนแล้ว <laughs> เดี๋ยวต้องกลับไป เช็คดูจะเอาอะไรไปบ้างเผื่อได้ อพยพจริงๆครับ รถเทรลเลอร์มาแล้วครับนี่ฝนก็ตกนี่รถเทรลเลอร์มาแล้วเนี่ย GXZ 360เอาปิดน้ำให้ชาวนาหน่อย <laughs> เดี๋ยวนาเขากักเก็บน้ำมาอยู่เนาะอีกักเก็บน้ำกักเก็บน้ำครับ เออ เอากักเก็บน้ำ ให้น้ำ ให้น้ำมีน้ำหน่อย ให้น้ำมีน้ำหน่อยเนาะ เอาซะฝน ตกเลยมานี่ <laughs> บ่ายเท่าไหร่แล้ว2 กว่าแล้วนี่ เอา D2 ก็จอด ตรงนี้ลาดยางเราทำเองครับไม่เป็นไร <laughs> เหยียบได้ ทำเองเหยียบเอง ตอนหรั่งเกรดเดอร์ขับรถเกรด ก็ ทำเส้นนี้แหละ วันนี้จานใสครับครับ ทั้งฝนตกเปียกแน่จาน จานใสจานใส จังไหนล่ะจาน สถานการณ์ไม่ดีย้ายเครื่องจักรออกก่อนครับเจ้านาย โทรมา ย้ายเครื่องจักรออกก่อน โอ้จานใสเปียกหมดแล้ว ฝนยิ่งจะตกอยู่ด้วย เปียกหมดแล้วเปียกหมดแล้ว เปียกหมดแล้วครับจานใส โอ้ฝนตกแบบนี้ก็ทุลักทุเลอยู่แบบนี้ เรียบร้อยครับนี่ เอา เที่ยวแรกเจ้า GC ไปก่อน มาถึงที่ลงแล้วครับนี่ ก็ ย้ายออกจากจุดนั้นมา ออกจากจุดนั้นมาก็ประมาณ30 กิโล 40 กิโลเนี่ยครับ ก็ ให้ ห่างจากรัศมี เขตชายแดนหน่อยเนาะ แต่ตรงนี้ถ้า จริงๆก็ไม่พ้นหรอกครับตรงนี้แต่ก็ยังไกลหน่อย เนาะ เจ้า GC มาก่อนครับ เรียบร้อยครับนี่ต่อไปก็ไปเอาเจ้า D2 ครับนี่ คิวต่อไปก็ 320 D2 ครับ 320 D2 เอา ปิดน้ำให้เขาเหมือนเดิมครับนี่ <laughs> น้ำไหลนั่น ปิดน้ำให้เขาหน่อย เดี๋ยวไม่มีน้ำ ในนาเนาะข้าวก็ไม่สวยอีก เอาเรียบร้อย ไปขึ้นเทรลเลอร์ครับ จะย้ายเสร็จไหมวันเนี้ยนี่ก็เย็นแล้วนี่ ต้องไปย้ายไมคโครที่ช่องจอมด้วยครับนี่มีเจ้าซานี่คันใหม่อยู่นั้นคันหนึ่ง ต้องไปย้ายที่ช่องจอม กับบริษัทด้วยครับ นี่จะเย็นแล้ว นี่เดินบนลาดยางเลยครับ <laughs> ลาดยางเราทำเอง <laughs> เส้นนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็ขับรถเกรดครับมาทำเนี่ย2 ปีที่แล้วมั้งเส้นนี้ เอารถบดก็จอดตรงนี้ก่อนครับยังไม่ถึงคิว น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือเปล่า นี่เจ้าคุณปู่ซาไกครับนี่ คุณปู่ซาไก โอ้ภาพสั่นเนาะ สั่นนิดหน่อยครับเดี๋ยวก็หายสั่นแล้ว <laughs> เจ้า D2 นี่ D2 นี่ใช้ดีมากเลยครับ D2 นี่ ตั้งแต่ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเลยครับนี่ ตั้งแต่มาอยู่นี่ D2 นี่ โอ้เฉะก็เฉะ ดินเหนียวด้วย อ้าว เรียบร้อยเรียบร้อยร้อยเรียบ เอาตอนลงก็ไม่ได้ ลงให้ดูนะครับเนาะเพราะว่ากลัววิดีโอจะยาวไปเนาะคลิปนี้ก็จบที่นี่ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไปเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ